มาอีกหนึ่งข่าวดีกว่าคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นการสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการซีรีส์วายของไทยเลย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดระบาดอยู่เนาะ
เออ
หลายๆคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยากจะเห็นศิลปินไทยหรือว่านักแสดงไทยเนี่ยโกอินเตอร์กันบ้าง ล่าสุดคุณผู้ชมอีกหนึ่งปรากฏการณ์กับการที่น้องเนี่ยไปที่สนามบินเพื่อไปรับรางวัล
เออ ก็คือไปที่เกาหลีใต้
อ่ะ ใช่ค่ะ
จากสุวรรณภูมิไปลงที่อินชอนเนี่ยนะ
ถูกต้องค่ะและจะให้ไปลงที่อินเดียเหรอคะ
อ๋อฮะแล้ว นั่นน่ะสิก็เขาไปเกาหลีใต้ไง
ไปเกาหลีใต้ก็ต้องลงอินชอน
ก็คิดว่าเผื่อไปลงเกาหลีเหนือเปียงยาง
ไม่ สนามบินเขาเปิดที่อินชอนคุณผู้ชม เพราะว่าน้องพีพีกับน้องบิวกิ้นเนี่ยนะ เขาได้รับเชิญให้เข้าไปร่วมงาน Seoul International Drama Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยนะว่า การบินไปในครั้งนี้เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ให้กับแฟนคลับ สร้างปรากฏการณ์ให้กับคนที่ชื่นชมและรักน้องอย่างมาก เพราะอะไร เพราะว่าปรากฏการณ์ของซีรีส์วายไทยเนี่ยไม่เป็นสองรองชาติใด ตอนนี้ซีรีส์วายของไทยหลายเรื่องนะคุณผู้ชม ดังไกล ไปในแถบของเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไม่ถึงดาวอังคาร
ไปถึงดาวอังคารแล้ว
ดาวอังคารยังไม่มีทีวีดาวอังคารยังไม่มีสัญญาณเน็ต
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าดาวอังคารมีสัญญาณเน็ตเนี่ยเชื่อแน่ว่าซีรีส์วายก็จะดังไปไกลถึงนู่นเลยนะ
เออ เออ
ซึ่งซีรีส์นี้คุณผู้ชมแปลรักฉันด้วยใจเธอเนี่ยนะ
โอแอล
โอเอล
โอ แอล โอ แอล
โอเอลกับเต๋
เออ เออ
เขาได้รับเชิญไปร่วมงาน Seoul International Drama Award รวมไปถึงมีกำหนดฉายในฮ่องกงอีกกับ้งานฮ่องกง
โอ
Asian Film Festival ในเดือนพฤศจิกายน เรียกว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ แต่อีกหนึ่งปรากฏการณ์คือในสนามบิน
อันนั้นคือ
แทบแตก
คือซุปตา
ใช่
ซุปตาจริงๆคุณผู้ชมคือเอาจริงคือตอนนี้เนี่ยแฟนคลับเขาเยอะคือเราอาจจะเห็นแค่ภาพว่าเวลามีศิลปินจากเกาหลีมาบ้านเราสนามบินแตกไม่ต่างกันเลยนะ
ใช่ อืม ค่ะ จริง
ศิลปินไทยไปเกาหลีก็สนามบินแตกเหมือนกันแล้วแฟนคลับนี่ไม่ใช่ว่าโอ้ยแฟนคลับคนไทยที่ไปรอรับนะครับเป็นแฟนคลับเกาหลีถูกไหมอันย่องอาเซโยกันใหญ่เลยอ่ะ
อา ถูกต้องอันยองเลย แต่ว่ามาตรการของโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็กลัวเหมือนกันนะ เพราะอะไร เพราะว่าแฟนคลับแต่ละท่านเนี่ยไม่รู้ชาติไหนกันบ้างนะ เข้ามาใกล้ๆน้องแบบเนี้ยไม่ค่อยเว้นระยะห่างเลย แต่สิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งคือความน่ารักของน้องบิวกิน
เออ
น้องบิวกินเอาตัวไปบังน้องพีพี
อ๋อเหรอ
อ่าแฟนคลับเข้ามาใกล้ๆใช่ไหมบิวกินก็เอาตัวเนี่ยไปบังน้องให้
อืม
เพราะว่าคือการ
take care กัน
การไปไหนมาไหนก็ต้องเว้นระยะห่างด้วย
เออ
ฝากเตือนฝากบอกบรรดาแฟนคลับหรือว่าคนรักศิลปินทุกๆคนนะ
ครับ
ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็ยังคงระบาดอยู่ ก็ระมัดระวังกันด้วย เว้นระยะห่างกันด้วย รวมไปถึงก็ให้ความปลอดภัยกับศิลปินด้วยนะคะ
เอางี้สิก็คือด้วยความที่แฟนคลับเขาเป็นคนเกาหลี
อืม
คุณต้องพูดภาษาเกาหลีเพื่อเตือนแฟนคลับเกาหลีว่า
อืม 사랑해요
<laughs>
안녕하세 요
เมื่อกี้พูดอย่างนี้เหรอ
ได้แค่เนี้ย
เออ
<laughs> ได้แค่เนี้ยจริงๆ
<laughs> เอออ่ะ
คือคือต้องบอกว่าภาษาเกาหลีเป็นภาษาที่สวยงามนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยข่าวเกาหลีเนี่ยเป็นเรื่องราวที่แบบอยากนำเสนอมากๆแต่ด้วยความที่แปลภาษาเกาหลีไม่เป็น
เออ เออ ติดอยู่ตรงนี้นิดเดียวเอง
ติดเยอะ
ตรง <laughs> ไม่งั้นนะโอ้จะได้เล่นข่าวเกาหลีกันทุกวันเลยเอาแต่ว่าอย่างน้อยนะมันก็เป็นภาพที่เราก็ในมุมหนึ่งก็แสดงว่าเขาเขารักเขารักในตัวศิลปินคนไทยมากขนาดนี้เลย่นะก็เลยมาต้อนรับกันคุณผู้ชม
ติดเยอะมาก อืม ใช อืม
กลับมาบ้านเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ทั้งบิวกิ้นพีพีกลับมาก็น่าจะมีบรรยากาศสนุกสนุกเอามาฝาก่ด้วยนะเป็นความประทับใจกันคุณผู้ชม
ใช